อะไรที่มากเกินไปถึงจะเป็นความสุข มันก็มีแต่เพิ่มความทุกข์ เพราะงั้นจงเดินทางสายกลาง แล้วเจ้าจะเห็นทุกอย่างอย่างที่เป็น
Robotex.
สายนะ สายปั้นกายสายเหล็กไหลลิงสิทธเนินสัญญาหัน สายนะ สายปั้นกายสายเหล็กไหลลิงสิทธเนินสัญญาหัน สายนะ สายปั้นกายสายเหล็กไหลลิงสิทธเนินสัญญา สายนะ สายปั้นกายสายเหล็กไหลลิงสิทธเนินสัญญา สายนะ สายปั้นกายสายเหล็กไหลลิงสิทธเนินสัญญา สายนมัทนะ นะทะมนะ ทะนะมนะ มะนะทนะ ทินะทินะ สายนะ สายปั้นกายสายเหล็กไหลลิงสิทธเนินสัญญา สายนะมะทนะองค์พระธรรม นำมาติดตั้งยังกายของข้าพระพุทธเจ้าในเวลานี้ มาด้วยนามองค์พระมาลา สายมะ มะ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  นะ นะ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 ถัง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  นาคราชนะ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  กะโลทวีป มิลินทอง สายปันกายสายเหล็กไหลลิงสิทธเนินสัญญา สายตะมัถังปกาเสวิโตพุทธัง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 พระยัญชนะโม สายนะ สายปันกายสายเหล็กไหลลิงสิทธิพเนินสัญญา สายพระนมะ สายปันกายสายเหล็กไหลลิงสิทธิพเนินสัญญา สายนะ สายปันกายสายเหล็กไหลลิงสิทธิพเนินสัญญาว่าเหล็กจามไป วันนี้มาในการในองค์พระธรรม มาด้วยนามองค์พระมาลา คำว่ามาลานี้ไปลามาไหว้ให้รู้เรื่องสา และให้รู้กิจกรรมของตนว่าจะสดสวยงดงามจิตใจเบิกบานอย่างไรนั้นก็ขอให้ทำว่าไปลามาไหว้ คำว่าไปลามาไหว้นี่มาลานี่ใช่ลีลาด้วยตนของตนความสดสวยและงดงามจะใช่ลีลาอย่างไรมันจะงามมันจะสดสวยก็ขอให้พิจารณาเหตุผลด้วยตนของตนจึงตั้ง องค์พระธรรมสำเร็จให้ในวันนี้ เป็นองค์มอมาอ่านว่ามะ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 หัวสิบสองรอบแล้วก็มีนะหนุนลงมาอีกเก้า มีอุถังอีกสิบสองวนนาคราชรองรับนะหนุนอีกสิบสองวนขึ้นเป็นกะโลทวีป แล้วก็มีมิลิ้นทองพระเนินอีกหนึ่งครั้งนี้แหละองค์พระธรรมสำเร็จได้มาตั้งให้กับสังขารในวันนี้เพื่อการพิจารณาเหตุผลด้วยตนของตน เพื่อพิจารณาแล้วรู้ลามาไหว้แล้วให้มีลีลาความสดสวยงดงามดีแล้วก็ขอโมทนาสาธุการได้รับองค์พระธรรมสำเร็จเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกอบกิจนานาชนิดขอให้เจริญด้วยองค์พระธรรมตั้งแต่บัดนี้และวันนี้ไปต้นไปเถิดตามสายสัญญานะสาธุได้ทั้งมันจุเข่าหันใจเอากลืนเอา หลับเอา ดวงใจเขารู้จักเลยดวงใจนี่เขาคอยหลับคำว่าเราพูดเราจะได้อะไรมาพูดเราจะได้อะไรมาให้เขาดวงใจเขาคอยหลับหลับรู้ทุกอย่างนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านจึงได้กล่าวว่าหู ตาจมูกปากลิ้นกายใจมันก็รวมมาแล้วอยู่ในอาการสามสิบสองเราเพราะฉะนั้นจึงได้บรรจุตั้งแต่บั้นต้นขึ้นไปตั้งแต่ณบูชามิบูชาก็ว่าให้ฟังแล้วฟังกันทุกผู้ทุกคนว่าทุกวันทุกวันเราได้มากได้ผลไหม ก็แม่ธรณีเขาฟังของเขาเพราะว่าเราปฏิบัติอะไรเราว่ากันทุกวี่ทุกวันเราว่าชาวายังไงเราได้ว่าไหมก็เราก็เดินก็แม่ธรณีไปตอนรู้สึกก็ต้องเดินไม่รู้สึกร้อนก็เหยียดตีนเหยียดมือไปแต่ว่า พอลุกขึ้นปุ๊บต้องเดินทันทีแม่ธรณีเขาเขาจดได้หมดเพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่นะแต่ว่ามนุษย์นี่มาบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์แม่ธรณีเขาจดไปแล้วการพูดการจ๋าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เขาจดไปหมดทุกคำพูดจดได้หมดคำพูดของเราออกจากปากกับแม่ธรณีนึกเขาก็จดที่นี่ เรานึกอยู่นี่เขาก็จดแต่ พอเราเหยียบแผ่นดินเขาอยู่เราก็นึกในใจก็คือว่าเป็นแผ่นดินเหยียบแผ่นดินเขารู้หมดเขารู้ในความคิดของเราหมดแม่ธรณีเพราะฉะนั้นมนุษย์เกิดมาทุกผู้ทุกคนนี่ปฏิบัติยังไงจะเรียนยังไงจะรู้ยังไงเขารู้หมดทุกอย่างดอกแม่ธรณีนะเขาไม่ให้เว้นบางอะไรสักนิดดอกรู้หมด ที่มาเกิดมาปุ๊บเราก็เสี่ยงหลวงก็วาสนาสิวาสนาของเรานี่จะพาไปยังไงแข่งเรือแข่งแพแข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนานี่แข่งกันไม่ได้ เราแข่งได้ไม่ได้แต่ตัวเรายังไม่รู้ตัวว่าวาสนาจะพาไปยังไง เราแข่งกันได้ไหมเราแข่งได้ไหมกับวาสนาเราเราแข่งไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเราถือว่าเราเกิดมานี่เรามาอาศัยอะไรเดี๋ยวนี้เลยเรามาอาศัยธาตุดินน้ำลมไฟตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมขาดไปได้นะนี่ถ้าขาดก็ตายขาดไปแล้วขาดลมหายใจเข้าตายเพราะฉะนั้นเรามาอาศัยดินฟ้าอากาศธาตุดินน้ำลมไฟ ทุกอิริยาบถที่เราจะอาศัยเขา รู้ไหมเราเราเกิดมาอาศัยธาตุดินน้ำลมไฟ นี่แหละเป็นพระคุณของตัวเราอย่างใหญ่ แต่พ่อแม่เกิดพาเกิดมากุศลธรรมายายกตาธรรมาเสกสัสมามาด้วยกิเลสกิเลสพามากิเลสตัวนั้นพ่อแม่ได้เก็บให้เราได้รับอะไรบักกิเลสได้รับเลือดธาตุที่ดินน้ำลมไฟได้รับอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ในครรภ์ก็เหมือนกันอยู่ในตัวอยู่ก็เหมือนกันออกมาก็เหมือนกันเราก็ได้รับธาตุที่ดินน้ำลมไฟ ที่ดินน้ำลมไฟเนี่ยเขาเป็นเจ้าของตัวเราเอง เป็นเจ้าของเลยนะดินก็เป็นเจ้าของน้ำก็เป็นเจ้าของลมก็เป็นเจ้าของไฟก็เป็นเจ้าของของสี่อย่างนี่ ประคองตัวอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เราจีว่าอะไรจะทำอะไรเวลาเขาจะไม่รู้ทุกอย่างเขารู้หมดทุกอย่างนั่นแหละ เรามาปฏิบัติธรรมะนี่เราเอาองค์พระธรรมสมเด็จมาฝากฝังไว้ในสังขารเพราะสังขารของเรานี่ยังไม่มีองค์พระธรรมสมเด็จมาใส่ถ้าจะมีร่างร่างกายนี่คอยรับองค์พระธรรม แต่พากันวิปัสสนากรรมฐานไปนั่งพุทธนั่งโธก็ดีนั่งอะไรก็ดีจะทำยังไงเลยขาดองค์พระธรรมศาสตร์ไม่มีองค์พระธรรมศาสตร์ตัว เราจะเอาอะไรไปไหลสิกลับไปแต่ตัวจะวงจะมาถึงเวลากับเผามีแต่ไฟพระเพลิงนี่แหละจะเผาเจ้าไปไปจะวงจะวางคือกันนี่ไม่ได้อะไรหรอกที่เรามาเก็บสมบัติที่ว่าองค์พระธรรมนี่เราเก็บไว้ตอนนี้ฝากไว้ตรงไหนฝากไว้ในหัวใจฝากไว้ในสมองฝากไว้ทุกขุมขนนี่นะองค์พระธรรมเขาฝากไว้เมื่อไหร่นี่เพราะฉะนั้นพระต้นจึงได้ตั้งองค์พระธรรมมา ให้ติดตัวเราทุกผู้ทุกคนนี่เรามาเห็นองค์พระธรรมเราก็ว่าเรามีมูลมีกุศลมารับถ้าเราไม่มีมูลไม่มีกุศลมารับองค์พระธรรมก็ไม่ยักเลยมาถึงมาได้ก็โอ้กู ปฏิบัติไม่ได้มากแต่ผลกูเลิกกูไม่รวย เลิกกันไปเต้นไปมันยากมันจนปฏิบัติแต่ไม่คิดเลยว่าวาสนาคนเราเนี่ยมันมาต่างกันบุญมาต่างกันทีนี้บุญมาต่างกันวาสนามาต่างกันเดี๋ยวนี้เลยเรามีสังขาร เราปรารถนาอะไรปรารถนาในใจเอ้ยขอให้กูร่ำกูรวยขอให้กูมั่งกูมีขอให้กูได้เงินได้ทองพอเดินทางมาแต่วาสนามันยังไม่ได้มันจะเป็นได้ไปยังไงนะเอาทีนี้เออถ้าหากว่าเราสร้างบุญเก่าบุญแก่ไว้ตั้งแต่ปุเรศชาติมาอาจจะได้รับเสริมบารมีมาตั้งแต่บุญเก่า เสริมมาพอได้อยู่ได้กิน พระมั่งพระมีกับบุญเก่าเด่นแต่ไอ้บุญใหม่ที่เราจะสร้างไปนี่นะเราเอาอะไรไปสร้างไปทำบุญทำทำแต่ว่าไม่มีองค์เลยเขาเจ้ากุพาก็อยากทำทำไปแล้วเบิดเท่าไรก็ไม่ว่าเมื่อแสนก็แสนเมื่อล้านก็ล้านเมื่อเท่าไรไม่ว่าขอให้กูได้ทำนั่นแหละจิตใจเหิมไปอย่างนั้นเห่อเหิมไปตรงนั้นแต่ไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นคนจดบัญชีเอาไว้การทำบุญใครเราจะเป็นคนประพฤติการปฏิบัติของเราเอาไว้ แม่ธรณีสาโลกจริงๆแม่ธรณีสาโลกเขาจดไปถูกอิริยาบถจริงเราไม่รู้ตัวนะ โน่นตอนตายไปเลยแม่ธรณีเปิดบัญชีให้ฟังนั่นแหละ เราจะมีเวรมีกรรมเราจะไปตกอเวจีเราจะไปลำบากตรากตรำยังไงก็นู่นแม่ธรณีเขาส่งไปตามเปรตที่เราทำไว้ไปตอนนั้นน่ะมันลำบากกว่า เรามีสถานนะเขาใช้เอาไปตามบัญชีเขาเนี่ยเราฝืนเขาไม่ได้นี่ฝืนเขาก็ลง กระทะทองแดงเดียบพลาพลาพลามันร้อนรุ่มขนาดไหนที่เขายกให้นี่เขายกท่าหอนให้เราฟัง เขาให้เราคิดและให้เราเกรงกลัวบาปบ้างบุญบ้างแต่คนเรานั่นมาตัวนี้มันไม่เกรงไม่กลัวหรอกไอ้บาปนั่นมันก็หกเลยอยู่ในกินเขาเพราะฉะนั้นเราเกิดมาในชาตินี้สาธุเถอะเนาะองค์พระธรรมสำเร็จที่พระต้นว่าไว้ให้นี่นะพอบอกเลยว่าหนึ่งอะไรเทียบเทียมองค์พระธรรมสำเร็จในโลกนี่แหละวิ่งหามีท้องเท่าลูกฟักมีท้องเท่าหัว สะพายท้องไปวิ่งหาอ้อมโลกจะเห็นว่าองค์พระธรรมจะหลงไหมที่เราก็มีมูลมีบุญต้นท่านบันทึกไว้เราจะได้พบครูบาอาจารย์ที่จะได้ประสิทธิ์ประสาทให้ต่อกันได้แต่นั้นได้ขนาดนี้เลย เราก็ภูมิใจว่าเรากุศลของเรามีอยู่หรอก เพราะว่าแม่ธรณีเขารับรอง สิทธิพเนินสัญญาเขารับรองสายนะสายปันกายสายลิกลิงทิศพเนินสัญญาเลยว่ากันได้ตรงได้ว่าทุกครั้งไปได้ว่าทุกองค์ไปนะไม่ใช่ให้ขาด กับสายนะสายปันกายสายลิกลิงทิศพเนินสัญญาก็ว่าอย่างนี้สายนะสายปันกายสายลิกลิงทิศพเนินสัญญาสายนะสายปันกายสายลิกลิงทิศพเนินสัญญาได้ว่าห้าการทุกการทุกเช้าได้ทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นทุกเย็นได้นี่นะ ทำไมยังว่าได้ได้แล้วใครจะไปรู้ก็ฉันฉันหันใจเอาไว้ในใจฉันเดียว ฉันหันได้ในตัวฉันเดียว ในตัวฉันนี่ในสมองฉันนี่ฉันรับรู้ของฉันหมดเลยรับรู้อะไรสายหน้าสายปากกายนี่ ฉันรับรู้อยู่ทุกเวลาเช้าเวลาเย็นนี่ฉันนึกได้เวลาฉันว่าฉันมันนั่น อืม ไม่มีผิด นี่ได้องค์พระธรรมได้หันได้สูตร ได้หลักสูตรตรงนี้ เป็นหลักสูตรเขามาหาตัวเราเป็นหลักสูตรที่เราจะหายาก หลักสูตรการเรียนกันหลักสูตรหนังสือนี่ เขาเรียนกันเขาก็หาหลักสูตรเขาก็เลยเรียนรู้ไปเรียนรู้ไปช่วยอะไรช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยโลกช่วยทัพช่วยมนุษย์ช่วยมนุษย์ แต่ว่ามันกินไหมเรา กินประชาชนราษฎรไหมประชาชนราษฎรก็อดสาพยายามไปทำสวนไม่เช้าไม่มีเวลามาฟังข่าวฟังหนังสือไม่ฟังเนี่ยลูกชาวขึ้นวิ่งไปหาทำงานเด้อ ไอ้พ่อแม่เรานั่นแหละ หรือตัวเรานี่แหละเถอะลุกขึ้นมาก็วิ่งไปหางานแต่เช้าข่าวไม่ได้รู้เรื่องเรียนก็ไม่ได้เรียน วิ่งไปหาเงินหาทองวิ่งไปหา ปลูกผักปลูกรักไปหาปลูกมันปลูกผักปลูก ไปจนกระทั่งว่าขนาดไหนพอเอาไปขายปุ๊บเจ๊กมันก็พ้นราคาเจ๊กมันเสียภาษีเลยมันเสียให้หลวงเหมือนกันนะ ที่เราเราก็จะได้เสียภาษีอะไรดึงที่ดินก็ต้องเสียเสียภาษีให้เขา เสียภาษีให้ภาษีให้หลวงอ้าวถึงถึงปีถึงเดือนเขาก็มาเก็บภาษีรถก็ต้องเสียภาษีอะไรก็เสียเสียภาษีเสียไว้แล้วที่นี่ใครเราคนเสียก็ราษฎรนั่นแหละมันคนอยู่คนกินคนทำ ไอ้พวกนักเรียนก็ไปถือตื่นเช้ากูไปเรียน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  กูว่ากูอะไรโอ้กูได้เป็นด็อกเตอร์เลยเว้ยกูเฮ้ยเยอะจริงเจ้าหงเราหยุดไปยืนนะ ว่ากูเรียนมาสูงกูได้เป็นเจ้าเป็นนายบึง กูได้เป็นนายคนมึงกูได้เป็นหัวหน้าคนหนึ่ง พูดจาภาษาของแถว พูดนี่ไม่มีติดเลยปั๊บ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 เนี่ยมันเรียนมาพอเรียนมันติดสมองมันแล้ว มันก็พูดได้คล่องไหมล่ะนั่นแหละความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดทีนี้ว่ากันอย่างง่ายๆเลยตัวรอดไหมล่ะ เอาคิดแล้วทีนี้ เพราะว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด รอดตรงไหนแม่ธรณีเขาจดฐานโลกไปหมดแล้วรอดไหมล่ะทีนี้แกไปกินประชาชนไหมเจ้าเจ้าในนั้นมันกินทั้งนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นผู้ว่าแม่แต่เงินเดือนเป็นแสนนะ อัยการผู้พิพากษาผู้ว่าหรือผู้แทนนายกนี่ มันกินเงินเป็นแสนนะ ถ้าไม่มีประชาชนหาเสียภาษีให้กินมันจะได้กินอะไรไหมนั่นแหละเจ้าเจ้าในนั้นนี่คือหลังประชาชนแท้ๆนะขึ้นเขย่าหลังขึ้นประชาชนแท้ๆ แม่เจ้าเอ้ยทีนี้มีบาปไหมบาปมีเวรไหมมีมีอะไรแล้ว ก็เงินประชาชนมันเป็นเงินละเงินเหลาเงินเหรียญให้มากมากมาที่เราเคยปฏิบัติแทนทดแทนคุณเขาบอกไหมทดแทนดินฟ้าอากาศถึงไหม ทดแทนต้นไม้ใบหญ้าถูกไหม ไม่มีการทดแทนเลยเขาปลูกข้าวโพดก็ต้องเราก็ เขาปฏิบัติได้เป็นเขาปฏิบัติไม่ได้แต่ครับเกิดมาอาศัยมนุษย์มนุษย์ไปปลูกปลูกปลูกเขาก็ทำความงดความงามความดีความนี่ให้กินให้ใช้ ไม่มีเลยแหละว่าจะทดแทนเขาทดแทนอะไรก็พืชพัฒนาหารนะเราเรียกมานี่เรียกมาดูได้เนี่ยขอให้เทวดาอยู่อยู่ตามยอดไม้ชายคาพาเรียกไหมเทวดาคือใครก็คือพืชพัฒนาหารนั่นแหละเรียกมาแล้วเลยเราจะเรียกตรงไหนเทวดาก็คือตัวเรานี่เป็นเทวดาเรียกเข้ามาเลยขอให้เทวดาอยู่ตามยอดไม้ชายคามาเลยยอดไม้ยอดอะไรที่มันเป็นพักเป็นรางแมนมัดเราเรียกเข้ามามัดเลยนั่นน่ะ จดกวนน้ำน่ะเรียกไปเราที่นี่ถ้าคนอื่นมันเรียกจาก พ่อภาวานี่เขาก็โมทนาได้บุญได้บารมีของเขาไปเถอะแต่จะพาเรียกจากพ่อว่าไม่ได้พอนั่นปุ๊บให้เงยหน้าขึ้นบนยอดฟ้ายอดวิมานเราไม่เห็นตัวแต่เขารู้หมดนะยอดฟ้ายอดวิมานเขารู้หมดเลยหันหันหันลงมากลมกลมลงมานี่เขารู้หมดเลยเราเราหันเอาคุณธรรมจริยธรรมเขา เราหันเอานี่ กลมลงมาขอให้แม่ธรณีอีกทีนี่แม่ธรณีคือใครแม่ธรณีสาโลกเลยขอให้แม่ธรณีอืมดินน้ำลงไป ขอให้แม่ธรณีมาปฏิบัติกับข้าพเจ้าเรียกเขามาปฏิบัติเขาก็ต้องมาเราเรียกเขานี่นะใครเรามีตัวมีตนมีปากมีมีปากพูดก็เล่าลูกเด้ขอให้แม่ธรณีแม่คงคามาปฏิบัติกับข้าพเจ้าให้รู้เวรรู้กรรมซึ่งกันและกันตาม เราเรียกก็ต้องนี่เราก็จะเลยรู้ไปวันหนึ่งวันหนึ่งคือกันรู้ไปครั้งหนึ่งเรากินเขา กินแม่น้ำ แม่ธรณีเราเดินมาก็ดินเดินจึงเรียกแม่ธรณีเรียกดินน้ำลมไฟมาปฏิบัติกับข้าพเจ้าให้รู้เวรรู้กรรมซึ่งกันและกันตามสัญญาหัน นี่เขารู้ได้เดี๋ยวนี้ เรานั่นน่ะบอกเขาเขาได้ยินอันนี้เขาก็ภูมิใจเขาดีใจด้วยมาปฏิบัติเรียกเขามาปฏิบัติด้วย เพราะนั่นก็แงนคือว่าโกกลางนี่เรียกเขาตัวยอดใบใช้คา เทวดาอยู่ตามยอดใบใช้คาเทวดาเนี่ยใครเป็นเทวดาต้นไม้มันสดๆมันก็เป็นเทวดาอะไรเนี่ย น้ำมันมีนี่นะน้ำมันมีในต้นมะพร้าวต้นม่วงต้นคนมันมีน้ำไหมเราเหมือนคนนี่แต่เรานี่เรียกว่าเทวดาเขาก็เป็นเทวดาให้เรา เรียกคือกันนั่นแหละจึงเรียกเทวดาอยู่ตามยอดไม้ใช้คามาปฏิบัติกับข้าพเจ้า ให้รู้เวรรู้กรรมซึ่งกันและกันตามศาสดา ทำไมจึงต้องเรียก เรารู้พระคุณของมันที่ รู้พระคุณของยอดไม้ไหมใช้ค่าให้เรามาอาศัยนี่เรารู้คุณเขาไหม เราเรียกมาปฏิบัติตัวเองนั่นแหละพอต้นท่านจึงสอนมานี่ ถูกทุกอย่าง พอจึงบอกว่าไม่มีอะไรเหมือนพอต้นหรอกนะมาสอนพอไว้นี่ ที่เรียกเรียกมานี่ไม่ใช่เราปฏิบัติเฉยๆทุกวันทุกวันเราทำอย่างนี้ได้ทุกวัน มันก็ดียิ่งกว่าตัวเราดี มันก็เป็นบุญเป็นบารมีของเราเองไม่ใช่เป็นของคนอื่นใครทำใครได้ใครกินใครอิ่มได้ที่นี่ ใช่ไหมเราพระพุทธเจ้าท่านว่าใครทำใครได้ใครกินคืออัตหิอัตโนนาโถตนตนตนเป็นที่พึ่งตนทั้งไหนจะได้เป็นที่พึ่งตน ก็ไม่มีอะไรก็มีแต่องค์พระธรรมนี่จะกล่าวถึงแม่ธรณีธาตุที่นี้นำลงไป มีแต่เรานี่เด็กคนกล่าวถ้าไม่มีตัวมีตน เราจะไปกล่าวหาอะไรหรือจะไปกล่าวหาแต่เงินแต่ทองกูทำไมชีรวยทางกูกูจะทางไหนกูจะไปได้โกงเขาทางไหนกูจะไปได้ขี้โกหกตัวไหนเขากิน มันจะออกไปอย่างนี้ นั่นแหละมันถึงเวลาแล้วอเวจีจะเป็นเป็นเรียนทางนั้นแหละทีนี้เพราะพาปฏิบัติทุกวันทุกวันนี่เพราะเราอยากลุเวรลุกรรมแต่เรามีเวรมีกรรมเราเกิดมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่มีไหมใครว่ามีเวรมีกรรมกันไหมอายุขนาดนี้แหละ อย่างพ่อนี่เก้าสิบสาม อย่างนี้ก็ห้าสิบนี่ก็ยี่สิบนี่ก็ ห้าสิบเราสร้างเวรสร้างกรรมกันมาบ้างไหมตั้งแต่เราเกิดมาถ้า เราสร้างไว้อย่างนั้นปุ๊บ บทแก้ตัวมีตรงไหนที่บทเราแก้ตัวเราจะปฏิบัติอย่างไร เราไปนั่งพุทธก็โทก็ไปนั่งไปเถอะไปนั่งเนาะกินเนาะก็ไปนั่งไปเถอะ จะเดินจงกรมวิปัสสนาสมาธิก็เดินไปเถอะ แต่ขาดองค์พระธรรมว่านากุศลได้ไหมนาธรรมชาติได้ไหมรู้คุณเขาไหมถ้าไม่รู้คุณเขาตรงนั้นเลยเราเอาอะไรชดเชยเขาเราเอาอะไรใช้เขา เราเอาอะไรเป็นพระคุณเขา เราทำไงจิตเถิดทูนพระคุณเรานั่นได้มีแต่กูอยากไปกูอยากกินกูอยากอะไรกูอยาก กินนั่นกินนี่มีแต่อยากเลยตัวอยากมันมากถึงมันอยากมากหลายใช่ไหมเกิดหากินขนาดนับกูว่าอร่อยปากแค่นี้ไม่อร่อยปากพวกกูวิ่งไปหากินไปนั่นแหละมันมนุษย์ตัวอยากมันมากอยากกินนู่นอยากกินนั่นอยากทำนู่นอยากทำนี่อยาก อยากมากมากอยากเพราะฉะนั้นตัวอยากคือมันหลงมันลืมมันมันจะปฏิบัติชดเชยชดเชยเขาได้ไหมสิ มันไม่มีใครรู้จักหรอกนะ ถ้าพอต้นไม่สอนเราไว้ถ้าพอต้นไม่ให้องค์พระธรรมพ่อก็ไม่รู้ ที่ท่านให้มาแล้วท่านให้มาถูกไหมบอกว่าเบิดโลกเบิดจักรวาลนี่วิ่งหาไปเถอะบอกว่ามีทองเท่าลูกฝัก มีทองเท่าหัววิ่งหาไปหาองค์พระธรรมหาไปเถอะจะเห็นไหมเรามีมูลมีบุญด้วยนี่เราไม่เห็นของเรานี่ เราไม่ได้โทษใครเราก็ไม่ได้ว่าเขามันมาตามมูลตามกุศลต่อบุคคลไม่เหมือนกัน มูลใครกับมูลมันใครที่ว่าเห็นกับพระพุทธแป๊บๆก็แล้วแต่แต่พอนี่ สามพอตนมายี่สิบห้าปีไว้มาพูดให้ฟังบ่ไหนเข้าใจบ่ไหนมาเข้าใจก็พอก็ไม่ได้พูดเด้บ่ไหนเข้าใจก็พูดให้ฟัง พูดไปได้เสียหายก็พูดด้วยองค์ว่าองค์ทัพเท่านั้นพูดด้วยสังขารพูดตามทางโลกเขายังมีอยู่เราเรายังเห็นเขาอยู่เรายังปฏิบัติอยู่ปฏิบัติบุญปฏิบัติบารมีนี่งั้นเราทำบุญอยากได้บุญไหมเราใจพอตังองค์พระธรรมให้ได้เงิน ทำไปใส่ สร้างวัดศาลาหลังล้านหนึ่งเขาชอบตีกันเขาก็ให้ไหลเงินล้านเงินไหลเขาก็ให้ เขาก็มีมูลเก่ามาเลยเขายังได้เงินเลยเออไปทำบุญอย่างกันนั่นแต่ว่าสร้างสมบุญเก่าเขามาจะเอาบุญใหม่นี่จะเอามาเป็นองค์ไม่มีไม่มีนะจะหาองค์ไม่มีหรอกนะได้แต่สร้างสร้างสร้าง แต่ได้ไหมเขาบอกว่าถ้าหากว่าถามแม่เท่านี้เขาบอกว่าเป็นพลาอานิสงส์ทำไมยังว่าเป็นพลาอานิสงส์ไม่เป็นของใครนี่เป็นพลนาไม้ทั่วโลกทั่วโลกาไม่เป็นของใครไม่มีเจ้าของไม่มีน้ำไม่มีชื่อถามไปทั่วมีน้ำไหมล่ะมีชื่อไหม มีสัญญาไหมที่นี่เขาถามหาสัญญาเท่านี้น้ำมามีไหมล่ะไม่มีมันก็ไม่ได้เลยที่นี่มันก็ได้ทำแต่ว่าไม่ได้สัญญานี่ที่พวกเรามาทำองค์ไปทำสัญญาทุกคำนี้ไปทำตรงไหนพอกับพาสัญญาทุกครั้งทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะไปวัดไหนวัดไหนสัญญาทุกครั้งเลยพอเดินรอบจักรวาลในประเทศไทยนี่คิดว่าไปได้ทุกที่ตอนยังแข็งแรงอยู่ไปจนไม่ใช่ไม่ไปแต่เดี๋ยวนี้แกเรื่องยุด